BMW ประเทศไทย จัดงานรวมพลคนรัก M พร้อมกิจกรรมมอบความสุขให้แฟน ๆ ตลอดงาน BMW ประเทศไทย ส่งความสุขครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีให้กับแฟน ๆ ในงาน M Fan Day Legends in Town กิจกรรมรวมพลคนรักรถยนต์ BMW พร้อมร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของ BMW M ซึ่งจัดขึ้นภายในมหกรรม BMW Expo 2022 ณ ลาน่าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยมีรถยนต์ตระกูล M หลากหลายรุ่นจากอดีตจนถึงปัจจุบันกว่า 50 คัน จากแฟนพันธุ์แท้ของ BMW ทั่วประเทศ มาจัดแสดงอย่างพร้อมเพรียง บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นของเหล่าบิมเมอร์ ผู้มีความรักใน BMW M พร้อมสนุกสนานกับกิจกรรมบนเวที และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนูสุดพิเศษ จากร้านฟู้ดทรัคชื่อดัง ถือเป็นอีกกิจกรรมไฮไลท์แห่งปีของ BMW M ที่สานความสัมพันธ์ที่ดี และเปิดโอกาสให้ BMW ได้ใกล้ชิดกับลูกค้าในปัจจุบัน และกลุ่มคนรัก BMW M ยิ่งขึ้น